ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ ห่างหายไปนานนะคะอ้อก็ย้ายที่อยู่ได้เริ่มงานใหม่นะคะ ก็จะเป็นช่วง ปรับตัวนะคะ ตอนนี้ก็ที่พักยังไม่เข้าที่เข้าทางนะคะ อาจจะได้ปรับอีกนะคะ ตอนนี้ก็เลยยังไม่ได้เซต พวก ฉากหลังนะคะ ในการถ่ายทำในการอัดคลิปนะคะ วันนี้ก็จะเป็น พื้นๆแบบนี้เลย โอเคนะคะ มานะคะ เข้าเรื่องกันเลยนะคะ วันนี้ก็จะเป็นในการ อ่านไพ่ในเรื่องของสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ในช่วงนี้นะคะ เอออ้ออยากให้เออมีอะไรดีๆบ้างให้ชุ่มชื่นหัวใจเนาะ เอาเป็นว่าเกิดจันจะ ตรงไม่ตรงก็ไม่เป็นไรนะคะ รับเอาแต่พลังงานดีๆไปแล้วกันนะคะ ก็มีให้เลือกสี่ อา แปดกองไพ่นะคะ กองที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ เลือกได้แล้วก็ ไปฟังคำทำนายเลยนะคะ โอเคมาค่ะ สำหรับเพื่อนที่เลือกอ่าสีอ่ากองแรกนะคะอ่า สิ่งดีๆนะคะที่จะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงนี้นะคะ เพื่อนๆได้ไพ่ Blue นะคะ Blue คืออ่า activate your healing power นะคะ โอ้ ต้องอะไรเนี่ย จะเป็นช่วงของอ่าอ่าอะไรเนี่ย กระตุ้น กระตุ้น เขาเรียกว่ากระตุ้นพลังงานในการเยียวยา กระตุ้นพลังงานเยียวยา healing นะคะ ในตัวคุณนะคะ อาจ ช่วงนี้นะคะ คนที่มาเลือกกรณีนะคะ อาจจะเหมือนกับว่า ผ่านเหตุการณ์เจออะไรหลายอย่างมาหนักอะค่ะ ไม่อาจจะไม่หลายอย่างก็ได้ แต่มันรู้สึกหนักใจ เอาเป็นว่าพลังงานที่ขึ้นมาเนี่ย มันหนักใจ มันจะทนทำให้คุณแบบ เออ ต้อง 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 ต้องเหมือนกับอยากได้การเยียวยา อยากได้การ fulfill อยากได้การ refresh นะคะ ชีวิตจิตใจของคุณนะคะ อ่ะ instinct นะคะ ไพ่ที่คุณได้ ไพ่ผีเสื้อใบนี้นะคะ อ่า Life doesn't have to be perfect in order for me to choose happiness นะคะ Today I choose happiness นะคะ ชีวิตมันก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบเพื่อที่ให้เราเลือก การมีความสุขนะคะ ดังนั้นนะคะในวันเนี้ย ณ ตอนเนี้ย ฉันก็จะเลือกที่จะมีความสุขนั่นแหละนะคะ Change maker make waves โอเคนะคะ สามใบนี้นะคะ อืม จากที่ดูนะคะ จากที่รู้สึกเลยนะคะ เออ การที่คุณจะเยียวยาเนี่ยนะคะ อ่า ชีวิตจิตใจหรืออะไรคุณเนี่ยนะคะ มันเหมือนกับว่า สิ่งดีๆมันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อคุณจะมีต้องมีความสุขอะค่ะ ช่วงนี้นะคะ คุณหวังจะให้มีอะไรดีๆเกิดขึ้นในชีวิตคุณ หรือมีความสุขเกิดขึ้นขึ้นในชีวิตคุณ คุณก็ต้องเลือกสิ่งที่คุณมีความสุขสินะคะ ความสุขมันถึงจะเกิดขึ้นได้นะคะ ถ้าคุณ อ่าเขาเรียกว่าไม่ลุกที่จะเปลี่ยนแปลง ไม่มีการเปลี่ยนแปลง ไม่คิดที่จะเปลี่ยนแปลงแม้แต่นิดเดียวเนี่ยนะคะ สิ่งที่คุณอยากจะได้หรือความสุขของคุณเนี่ยนะคะ สิ่งดีๆที่คุณรอคอยเนี่ย มันก็จะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ ดังนั้นนะคะ ถ้าคุณอยากได้คุณก็ต้องไขว่คว้า คุณก็ต้องเลือกนะคะ อยากได้ความสุขคนก็ต้องเลือกสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขนะคะ แค่นี้เองนะคะ ดังนั้นนะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณจะมีความสุขได้แน่นอนถ้าคุณเลือกนะคะ ถ้าคุณไม่เลือกหรือว่าไม่กล้าลุกหรือไม่อะไรเนี่ย คุณก็ เออแบบนั้นต่อไปเนาะ จะให้มาแบบว่านั่งกินนอนกินอยู่เฉยๆ แล้วมีบุญหล่นทับมีอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นมันก็ไม่ได้เนาะสำหรับกองที่หนึ่งโอเคนะคะ อ้อไปต่อที่กองที่สองเลยค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่สองนะคะ ไพ่น้องส้มนะคะ ไพ่น้องส้มอ่า Nurture yourself นะคะ <laughs> บำรุงตัวเองทำไมคะ ช่วงนี้ขาดแคลน อ่าเขาเรียกว่า อ่าเขาเรียกว่าไม่ค่อยได้บำรุงตัวเองหรือเปล่า ประมาณว่าแบบว่าขาดการบำรุงตัวเองทั้งทางด้านอาหารและความงามและสุขภาพหรือเปล่านะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย wisdom นะคะ อ่าไพ่ใบนี้นะคะ I'm doing so well on my life journey นะคะ I'm proud of myself นะคะ ประมาณว่า ฉันทำดีที่สุดแล้วเนี่ยในในวิถีทางของฉันเนี่ย ดังนั้นฉันโคตรภูมิใจในตัวเองเลยนะจ๊ะ แล้วก็ feed your artist นะคะ โอเค มานะคะ ซึ่งกองนี้สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณเนี่ยนะคะ มันเหมือนมันเหมือนกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณเนี่ยนะคะ มันจะเกิดขึ้นกับคุณจะเป็นในเรื่องของอ่า inspiration ในเรื่องของไอเดีย ในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์อะไรพวกนี้มากกว่า ในเรื่องของสิ่งที่คุณอยากจะอ่า express อยากจะแสดงออกออกมามากกว่านะคะ ตรงนี้นะคะ ดังนั้นนะคะ ช่วงนี้นะคะ จะเป็นช่วงที่คุณเหมือนกับเขาเรียกว่า มีไอเดียดีความคิดสร้างสรรค์ดีอะไรดีๆนะคะ คือสมองแล่นนะคะ ช่วงนี้สมองคุณจะแล่นนะคะ ดังนั้นพอสมองคุณแล่นเนี่ยนะคะ คือคุณอาจจะเหมือนกับเขาเรียกว่า feed yourself นะคะ คืออ่าบำรุงตัวเองด้วยของกินด้วยอะไรต่างๆ เปย์ตัวเองนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะคะกองนี้นะคะ แล้วก็สิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณได้เนี่ยนะคะ คือคุณคิดแล้วก็คุณก็ทำได้ด้วยนะคะสำหรับกองนี้นะคะ คือเหมือนกับ เขาเรียกว่าประสบความสำเร็จแล้วกันนะคะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะคะ กองนี้นะคะ เพียงแต่คุณนะคะ มันเหมือนกับ ต้องอ่า ต้องเคล็ดลับในการประสบความสำเร็จหรือมีความคิดไอเดียไอเดียดีทำอะไรประสบความสำเร็จนี้ก็คือการดูแลตัวเอง take care ตัวเองให้ดี นั่นแหละค่ะ นี่คือเคล็ดลับนะคะ เอาขอไปต่อที่กองที่สามเลยนะคะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆที่เลือกกองที่สามนะคะ กองที่สามนะคะ Pearl นะคะ Connect to the Divine นะคะ the Divine อืมแล้วก็โอ้ Recovery นะคะ แล้วก็ไพ่ใบนี้นะคะ ไพ่ผีเสื้อ Nothing is impossible for the heart นะคะ Love is always find a way นะคะ คือไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้นะคะสำหรับ สิ่งที่ใจเราต้องการนะคะ ดังนั้นนะคะ ความรักนะคะหรือรักนะคะ เขาก็จะค้นหาหนทางของเขาได้เองนั่นแหละนะคะ ได้เสมอนะคะ Unstick the stuck นะคะ โอ้โอเค กองนี้ กองนี้จะเป็นในเรื่องของการเขาเรียกว่า solution ค่ะ คือการการแก้ไขปัญหา การได้รับทางออก การออกจากปัญหา การได้รับ แนวทางในการออกจากปัญหาอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขปัญหา การออกจากปัญหา การหลุดพ้นจากปัญหา การหลุดพ้นจากสิ่งต่างๆ เออ มันจะเป็นการหลุดพ้นนะคะ จะเป็นการถามว่าเป็นเกี่ยวกับการสิ้นสุดไหมไม่ มันไม่ใช่การ มันไม่ใช่การสิ้นสุด มันเป็นของ อ่า เกี่ยวกับการอ่าทางออกมากกว่า จะเป็นการเจอทางออก อะไรประมาณนี้นะคะ ของคุณนะคะ ซึ่ง กองเนี้ยคุณจะเจอทางออกได้เนี่ย มันมีความเกี่ยวข้องกับ ดี วาย นะคะ ดังนั้นนะคะ นั่ง อืม อยู่ๆ มันก็จะเจอทางออกเลยไหม ไม่แน่ใจนะคะ ดังนั้นนะคะ คนการที่จะเจอทางออกเนี่ยหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นสายมู อาจจะพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรืออาจจะเหมือนกับเขาเรียกว่า Connect ดี วาย ดี วาย ก็อยู่ในตัวเรานะคะ ดังนั้นนะคะ ดี วาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็อยู่ในตัวเรานี่แหละค่ะนะคะ แล้วก็แล้วแต่คุณจะเชื่อนะคะ ว่าคุณจะเชื่ออะไรก็แล้วแต่คุณนะคะ เออ บางคนเขาก็ไม่ได้ ไม่ได้อ่าเชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ เขาก็จะเชื่อในตัวเอง ดังนั้น ดี วาย ก็คืออยู่ในตัวคุณ โอเค ประมาณนี้นะคะ โอ้โหโทษค่ะ ดังนั้นนะคะ ทางออกจากปัญหาก็คืออยู่ในตัวเองนั่นแหละนะคะ คุณจะค้นพบทางออกจากปัญหานะคะ โอเค อ้อขอไปต่อที่กองที่สี่เลยนะคะ สวัสดีค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่สี่นะคะ อ่า อาซูรี่นะคะ protect yourself นะคะ คือเป็นการปกป้องตัวเองนะคะ ปกป้องตัวเองจากอะไรเนี่ยนะคะ โอ้ rejection นะคะ I choose away anxiety and stress by choosing to do things to help me relax นะคะ คือฉันเลือกแนวทาง อ่า ฉันเลือก อ่า ฉันเลือก ฉันเลือกแนวทางที่ห่างไกลความเครียดความกดดันโดยการเลือกทำในสิ่งที่ทำให้ฉันสบายใจ ทำให้ฉันรีแลกซ์ นั่นแหละคือทำในสิ่งที่ที่สบายใจนั่นแหละค่ะ ก็จะเป็นหนทางในการ อ่า ห่างไกลจากความเครียดจากการจิตตกอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ success in transformation นะคะ อืม <laughs> กองนี้น่ะ มันจะเป็นเหมือนกับคุณจะ เออ เหมือนกับโชคความโชคดีหรือสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นเลยนะ ก็คือมันอาจจะมีเหตุการณ์ที่เหมือนกับคุณอาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวนะคะ ว่าคุณจะถูกหลอกถูกกินถูกแอบลับหลังถูกอะไรประมาณนี้นะคะ มันจะมีการหลอกล่อ มันจะมีการชีตติ้งเกิดขึ้น แต่ว่าโอเค กองนี้ ถ้าคุณเหมือนกับเขาเรียกว่า set boundary set ขอบเขตของคุณให้ดีนะคะ แล้วก็ไม่ไปหลงอะไรกับคนอื่นนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ คุณก็จะรอดนะคะ กองนี้นะคะ จะมีคนช่วยคุณหรือคุณจะมีสติดึงได้นะคะ ไม่ไม่มีการหน้ามืดตามัวนะคะ ดังนั้นนะคะ คุณจะต้องเหมือนกับว่า เลือกในสิ่งที่คุณสบายใจนะคะ แล้วก็นะคะ อ่า แล้วมันก็จะประสบความสำเร็จก็คือ อ่า สมมติเป็นในถ้าสมมติอ่านอ่านในเรื่องการงานเนี่ยนะคะ การงานก็จะเป็นในเรื่องของ เขาเรียกว่า อ่า เป็นตัวของตัวเองนะคะ จะประสบความสำเร็จมากกว่านะคะ คือการที่เดินไปในทางทางของตัวเองนะคะ หรือถ้ามันเหมือนกับ มันเหมือนกับ อ้อรู้สึกเหมือนกับกองเนี่ยนะคะ มันจะเป็นเหมือนกับคุณมีอุปสรรคในเรื่องของคน ในเรื่องของอะไร คำพูดคนหรืออะไรมากกว่า มันทำให้คุณเหมือนกับไปข้างหน้าไม่ได้ เพราะติดเรื่องคนนี่แหละนะคะ แต่ว่าถ้าคุณเนี่ยทำในสิ่งที่คุณสบายใจนะคะ เขาอ่าไม่ set boundary set ขอบเขต แล้วก็เขาเรียกว่ารักตัวเองนะคะ เอาใจใส่ตัวเองเนี่ย ที่บอกว่าเลือกตัวเองเนี่ยนะคะ คือมันจะทำให้คุณผ่านเหตุการณ์นี้ไปได้นะคะ คือแต่ว่า กองนี้จะเป็นคนที่แคร์คนอื่นมากกว่าตัวเองเนาะ คุณก็เลยจะต้องวนลูปอย่างนี้ต่อไป ถ้าคุณไม่อยากเป็นแบบนี้ คุณก็ต้อง หันมา ใส่ใจตัวเองมากกว่านี้นะคะ ถึงจะไปได้ โอเค อ้อขอไปต่อที่กองที่ห้าเลยนะคะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่เลือกกองที่ห้านะคะ น้องม่วงนะคะ ม่วงนะคะ Enjoy Clear Healing นะคะ เออ ได้ฟังแต่สิ่งดีๆ รื่นหูใช่ไหม กองนี้ อ่า isolation นะคะ นี่ อ่า ไพ่ใบนี้นะคะ Even when things aren't perfect or don't seem to be working out นะคะ I choose to trust in life นะคะ คือ แม้ว่า แม้ว่ามันจะไม่ perfect มันแม้ว่ามันจะไม่สมบูรณ์แบบสิ่งต่างๆ มันจะไม่สมบูรณ์แบบสำหรับฉัน หรือมันเหมือนจะไม่ ไม่ค่อยโอเคกับฉันเท่าไหร่นะคะ แต่ฉันก็ เลือกที่จะเชื่อมั่นนะคะ ในเส้นทางชีวิตของตัวเอง เออ ประมาณเนี้ย นะคะ ก็ befriend with เอ่อ befriend the word polarize นะคะ ก็จะเป็นการเขาเรียกว่า เป็นการเหมือนกับเขาเรียกว่าเชื่อทั้งสองอย่าง เชื่อทั้งสองฝั่งนะคะ คือ เหมือนกับไม่หูเบาไปด้านใดด้านหนึ่งนะคะ มีการชั่งน้ำหนักนะคะ โอเคนะคะ ซึ่งกองนี้โอเคนะคะ กองนี้จะต้อง เขาเรียกว่า มีความหนักแน่นนะคะ ในการที่จะ ตัดสิน หรือ จัดบางสิ่งบางอย่าง ไม่ตัดสินคน นะคะ บางทีคุณอาจจะ เขาเรียกว่าได้รับ ได้ เขาเรียกว่าเหมือนกับกองเนี่ยคุณน่ะ จะต้องมองโลกทั้งสองด้านนะคะ คือด้านไม่ได้เอียงไปด้านใดด้านหนึ่ง เหมือนกับคดีของปาเดฟกับแอมเบอร์ฮอร์ดนะคะ แอมเบอร์เฮิร์ด นะคะ ซึ่งคุณจะต้องเหมือนกับ มองสองฝั่ง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือไม่ก็สมมุติว่า เออ เจ้านายคุณเหมือนกับ เออ เหมือนกับ เออ พูดไม่ดีกับคุณนะคะ คุณก็ต้องคิดว่าแบบ เฮ้ย เขาอาจจะงานเยอะอะไรอย่างนี้ เออ แล้วก็คุณก็แบบเหมือนกับไปเพิ่มงานให้เขา เขาก็หงุดหงิดอะไรเงี้ย เป็นใครใครก็หงุดหงิดอะไรเงี้ย ไม่ใช่ว่า แบบเขาจะหงุดหงิดไปหมดอะไรประมาณนี้นะคะ คือเป็นการเหมือนกับถ้ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเนี่ย คุณจะต้องเหมือนกับ คิดบวกคิดลบอะไรประมาณนี้ค่ะ คือคิดให้รอบด้านอะไรเงี้ย แล้วมันจะผ่านพ้นไปได้นะคะ กองนี้ นะคะ ซึ่ง เส้นทางมันจะไม่ค่อยเขาเรียกว่ามันไม่ได้ราบรื่นเท่าไหร่ แต่ว่าถามว่า ไม่ราบรื่นนะคุณก็จะบอกว่าเอ้าไหนว่าสิ่งดีเอ้านี่ไงสิ่งดีที่เกิดขึ้นนี่ไงเนี่ยนะคะอันเนี้ย เนี่ยไพ่ใบนี้ก็ยังบอกเลยนะว่า เออไม่ว่าไม่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะ ไม่ perfect หรือไม่โอเคกับฉันแต่ฉันก็เชื่อมั่นในชีวิตเออเส้นทางชีวิตว่ามันจะนำพาฉันไปในสู่ เส้นทางสิ่งที่ดีที่สุดเสมออืมนั่นซึ่งมันเป็นกฎของจักรวาลอยู่แล้วเป็นกฎแรงดึงดูดนะคะข้อนี้นะคะซึ่งบางคนเขาจะ เหมือนกับเขาชอบอะไรที่เป็นเป็นบวกบวกดีๆมากกว่าอะไรอย่างนี้นะคะซึ่ง เออมันก็ทำให้พลังงานไม่สมดุลนั่นแหละ นะโอเค อ้อขอไปต่อที่กองที่หกเลยนะคะ ค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่หกนะคะน้องแตงโมนะคะแตงโม have fun with your inner child นะคะ ประมาณว่า มีความสุขกับความเป็นเด็กในตัวคุณนะคะ Service นะคะ ไพ่ผีเสื้อ The more I trust in life the better things turn out นะคะคือ ยิ่งฉันเชื่อมั่นในวิถีชีวิตของตัวเองชะตากรรมของตัวเองนะคะยิ่งจะมีสิ่งดีเกิดขึ้นกับฉันอย่างแน่นอนนะคะอย่างนี้เป็นความเชื่อมั่นต่อจากกองที่แล้วนะคะ You are light นะคะคุณคือแสงขาว <laughs> แสงโอเค นะคะ โอ้ กองนี้มันเหมือนกับเออเป็นการเตือนนะคะเป็นการบอกว่า เออสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณเนี่ยคุณจะได้ทำในสิ่งที่คุณอยากจะทำมานานและคุณดองไว้นานมากนะคะคุณอยากจะทำ ทำแบบนี้อยากจะไปที่แบบนี้อยากจะกินที่อ่าอยากจะกินอะไรแบบนี้อยากจะไปเที่ยวตะเวนเที่ยวตะเวนกินแบบเนี้ย เออมานานแล้วว่าเป็นแผนที่คุณเหมือนกับกบฝังมานานเนี่ยนะในช่วงนี้นะคะคุณก็จะมีโอกาสที่จะ เออจะทำได้ทำในสิ่งที่คุณอยากจะทำ นะคะ ซึ่ง สิ่งที่คุณอยากจะทำเนี่ยพลังงานส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของการ service คนอื่นนะคะการช่วยคนอื่นนะคะเหมือนกับว่าเฮ้ยฉันอยากจะช่วยแบบนี้มานานแล้วอย่างเช่นสมมุติว่า ไปบริจาคอาหารให้ สุนัขจรจัดนะคะณศูนย์ พักพิงหรือว่าอยากจะทำกิจกรรมที่เป็นการกุศลอยากจะ ไปเที่ยวแบบ แบบแบบ แบบแบบไหนน่ะ <laughs> แบบที่แบบแบบที่มันเป็นแบบ ที่เป็นเที่ยวแบบ save โลกอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะคะ เออ นะคะ คุณก็จะได้ทำประมาณนี้นะคะ คือมันเหมือนกับคุณอยากจะทำงานการกุศล เออ คุณ plan ไว้นานแล้ว คุณก็จะได้ทำในช่วงนี้ประมาณนี้นะคะสำหรับกองนี้ นะคะ อ้อขอไปต่อที่กองที่เจ็ดเลยนะคะ ค่ะสำหรับสวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่เจ็ดนะคะ พลัมนะคะ Overcome your challenge นะคะ คือการเอาชนะอุปสรรค <laughs> ทำไมล่ะ อืม Destiny นะไพ่ผีเสื้อได้เลยเนี่ย I listen to the intuitive wisdom of my own feeling นะคะ I am guided from within นะคะ คือ ฉัน ฉันฟังเสียง อ่า ฉัน ได้ยิน ฉันได้ยินนะคะ ภูมิปัญญาภายใน ของ ความรู้สึกของฉันนะคะ ซึ่งฉันถูกชักนำโดย อ่า สิ่งที่อยู่ข้างใน Creator File เฮ้ย กองนี้ กองนี้ชัดมากว่าจะ อ่า อะไรก็ตามที่คุณติดขัดอยู่เนี่ย จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ มีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ มันไม่เชิงว่ามีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ เอาเป็นว่าเขามาเข้ามาช่วยเหลือ มีการ อ่า เขาเรียกว่า มีคนเข้ามาช่วยเหลือ ซึ่งมันเป็นเหมือนกับเป็นโชคชะตานะคะ มันเป็นโชคชะตา ซึ่งคุณจะรู้เลยนะว่า เฮ้ย มันจะมาแบบไหน จะเป็นใคร จะมาช่องทางไหนอะไรเงี้ย เพราะว่ามันเหมือนกับมันเป็น เขาเรียกว่ามันถึงเวลาแล้วที่เขาเรียกว่าช่วงที่มันยากลำบากเนี่ย มันจะคลี่คลาย มันเป็นไปตามเส้น เส้นของชะตากรรมนะคะ สำหรับกองนี้นะคะ จะมีคนมาช่วยให้ คุณนะคะก้าวผ่านปัญหาต่างๆได้นะคะ กองนี้โอเค อ้อขอไปต่อที่กองที่แปดเลยนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เลือกกองที่แปดนะคะ กองที่แปดนะคะ อ่า Black นะคะ Find Richness from the Dark Night นะคะ เป็นการเขาเรียกว่า หาประโยชน์นะคะ หาแสวงหาผลประโยชน์จากคืนที่มืดมน <laughs> โอเค perception นะคะ อ่า ไพ่ผีเสื้อใบนี้ นะคะ I give myself permission to switch off my mind and have some fun นะคะ คือฉัน อนุญาตให้ตัวเองนะคะได้ นะคะ เขาเรียกว่าได้ อ่า ใช้ใจ ในการหาความสนุกให้ตัวเอง ประมาณนี้ นะคะ แล้วก็ change นะคะ โห เขาเรียกว่า เออ ไพ่กองนี้นะ น่าจะเป็นในเรื่องของการ ออกตามหาความฝันมากกว่าไปล่าฝันไหม อืม ใช่ค่ะ คุณน่าจะได้ออกไปล่าฝันนะคะ ได้ทำในสิ่งที่คุณอยากจะทำ ไม่รู้ละว่าคุณมีความ เขาเรียกว่าตั้งใจจะทำอะไรไว้ อยากทำอะไรไว้เนี่ย แต่ช่วงนี้จะได้ทำนะคะ จะได้ออกไปล่าฝัน แต่ว่ามันจะโอเคไหม ไม่โอเคไหม แต่ว่าช่วงเนี้ยเป็นช่วงจังหวะที่เหมาะในการที่จะออกไปทำในสิ่งที่คุณอยากทำนะคะ โอเคนะคะ โอเค ก็ขอให้เพื่อนๆที่มาฟังคลิปนะคะ มีความสุขมากๆ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า อาจจะเป็นอาทิตย์หน้าเลยนะคะ อาจจะเป็นเหมือนกับสักอาทิตย์ละคลิป <laughs> นะครับ ประมาณนี้นะคะ ก็ขอขอให้เพื่อนๆนะคะ มีความสุขโชคดีมากๆค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ